It's her, nothing else.
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้สกรระดับอำเภอสามชุก จะมาบุกตลาดร้อยปีเพื่อทำขนมกะรอจีของเราค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพบกับภูมิปัญญานะคะ ภูมิปัญญาของเราในตลาดสามชุกร้อยปี ชื่อว่าเจ๊ลวงก็คือนางสาวกัญญาวีนะคะ วัฒนะอมรนะคะ เดี๋ยวให้เจ๊ลวงแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ อ่า ดิฉันกัญญาวีวัฒนอมร หรือส่วนใหญ่ อ่า คนในชุมชนจะเรียกเจ๊ลวง เจ๊ลวงค่ะ เรียกง่ายๆค่ะ
วันนี้เรามาทำขนมอะไรกันคะ
กะรอจี
กะรอจีนะคะ ขนมกะรอจีนะคะ วันนี้
ค่ะ
กะลอจีเนี่ยมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ก็ไม่มากนะคะ ก็มีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แล้วก็มีงาน้ำตาลสำหรับโรยเวลาทำเสร็จแล้ว
หนูเห็นมีน้ำมันพืชนิดหน่อยนี่คือเอามาไว้ทำอะไรคะ
ค่ะเอา ทอดค่ะ ทอดเพื่อให้กรอบนอกนุ่มในค่ะ
อ๋อเราต้องทอด ค่ะ
อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งกรอบนอกนุ่มในเนี่ยจะเก็บไว้ทานได้นาน
ประวัติขนมกะลอจีกันนะคะว่าเป็นยังไง
ขนมกะลอจี้นี่เป็นสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนนะคะ ส่วนใหญ่ตามชนบทอะค่ะ จะมีทานเฉพาะหน้าหนาว เฉพาะคนที่ทำเป็นนะคะ เขาจะมาทำขายตอนหน้าหนาวเราถึงจะได้ทานกัน แต่ตอนนี้ยุคใหม่ก็คือในในเมืองในกรุงเทพก็จะมีขายเฉพาะในเยาวราชเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการทำขนมกะรอจีกันนะคะมาดูวัตถุดิบในการทำขนมกะรอจีของเรานะคะ
ค่ะ วัตถุดิบของเราอันหลักก็คือแป้งข้าวเหนียวค่ะ แป้งข้าวเหนียว ซึ่งเรามาใช้สำหรับกวน ส่วนแป้งข้าวเจ้าอันนี้ไว้สำหรับจับไม่ให้ติด ไม่ให้แป้งมันติดกันนะคะ แล้วก็จะมีโรยด้วย งาคั่ว แล้วก็น้ำตาลทราย ส่วนน้ำมันก็จะไว้สำหรับทอด
วัสดุของเราไม่เยอะใช่ไหมคะเดี๋ยวดูขั้นตอนการทำเนาะว่าจะทำยังไงกันค่ะ
ไม่เยอะ
สำหรับขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นแรกเราก็จะเทแป้งข้าวเหนียวนะคะ ลงไปในอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะคลุกเคล้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเดือดนะคะสูตรของเจ๊ลวงนะคะ
อันนี้จะเป็น
น้ำจะผสมใบเตยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เคล็ดลับความอร่อยนะคะ เจ๊ลวงก็จะค่อยๆคลุกเคล้าแป้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปทีละนิดค่ะ ขั้นตอนนี้เราทยอยนวดไปได้เรื่อยๆเลยจนกว่าแป้งของเราเนี่ยจะเนียนและอยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้นะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการปั้นนะคะ ให้เราแบ่งแป้งเป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆได้เลยค่ะแล้วเนี่ยเราก็เอามาคลุกเคล้ากับแป้งข้าวเหนียวที่เราได้เตรียมไว้นะคะ
เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เหลือวิธีทอดอย่างเดียว
ง่ายนะคะ
ง่าย
วิธีการปั้นเนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากนะคะ เราก็แค่ปั้นให้เป็นลูกกลมๆใหญ่ๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆคลึงนะคะ ให้มันแบนๆ แต่ว่าให้มันยังคงเหลือความหนาอยู่นะคะ แค่นี้เลยเป็นไงคะ ง่ายไหม
จากที่เราดูขั้นตอนการทำมาเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นขนมที่ทำง่ายเนาะทำง่ายมาก เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งขั้นตอนของการทอดแล้วก็ขั้นตอนของการชิมค่ะ สิ่งที่ทุกคนรอคอยของเรานะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงมากเกินไป เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ขนมของเราวันนี้เริ่มเหลืองไหม
ไอ้เหลืองๆหน่อย
อีกไม่กี่อึดใจก็จะได้ชิมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนชิมอีกทีเนาะว่าเราจะฟินกันขนาดไหนสำหรับขนมกะลอจี้ของเรานะคะ
ก่อนจะไปชิมนะคะ เราไปดูวิธีการปรุงน้ำตาลโรยกันดีกว่าค่ะ ซึ่งน้ำตาลเนี่ยเจ๊ลวงก็บอกว่าให้ใส่เกลือแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะใช้น้ำตาลผสมกับงาคั่วไปเลยนะคะ
เราจะใช้
ก็คลุกเคล้าตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ หวานมากหวานน้อยนะคะ อันนี้เจ๊ลวงบอกว่าแล้วแต่ผู้บริโภคเลยค่ะขั้นต่อไปนะคะ
ค่ะ
เราก็นำแป้งที่เราทอดมาตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมเล็กๆได้เลยนะคะสามารถตัดเอาที่พอดีคำเราได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ
สาม
เราก็นำน้ำตาลโรยนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ นำมาโรยได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ วิธีการทำขนมกะลอจี๊ของเรานะคะ
ในการนี้นะคะสกรระดับอำเภอสามชุกก็ต้องขอขอบคุณภูมิปัญญาของเราก็คือเจ๊ลวงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีค่ะ ยินดีแบ่งความความรู้สำหรับผู้ที่สนใจจริงๆค่ะ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการทำขนมกะลอจี๊นะคะ ขนมไทยที่เสี่ยงสูญหายประจำจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องฝากขอบคุณเจ๊รวงนะคะ เจ้าของร้านขนมไทยถนนเรียบนาทีตลาดร้อยปีสามชุกนะคะ ยังไงผ่านไปผ่านมาก็ฝากไปอุดหนุนเจ๊รวงกันเยอะๆนะคะ